นะครับไปไปจะปิดจบเกมครับ
จบเกมแล้วครับ
ไอ้เล็บยูให้เขาไอ้เล็บยูให้
โอ้ยต้องกดบ้านที่เขาอีก
บอลลงซ้ำ
เอาดิเอาดิ
โอ้ เรียบร้อย
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มไม่มั่นใจตัวเองแล้ว
ขาวลงเนี่ยมึงเท่งเนี่ยขาวลงเนี่ย
อ้าวตก สิบหกศูนย์ครับสิบหกศูนย์
เอาอย่างนี้กันเป็นการเพื่อเป็นการที่แบบให้มันสูสีกันเอาลูกสุดท้ายลงดีกว่าไม่ต้องเราเนี่ยเอาลูกสุดท้ายลงดีกว่าปล่อยไปเขาก่อน
หน้า
ไม่ใช่เราลงไปเลยไม่เอาชนะกันอ่ะ
เอ้า
โอ้ย
เอาแล้ววะเนี่ย
โอ้จบแล้วแหละลูกนี้
เออ
จบแล้วลูกนี้
ดูลูกนี้ดี
ดูแล้วครับดูแล้วครับ โอ้ยมันก็จะเป็นนั่นนี่ นี่
จบ โอ้ โอ้ย โอ้ยอะไรวะ นึกว่าจบเกม
เก้าเหลือเก้าเหลือเก้า
เออ
เออเหมือนเดิมลงลูกเดียวก็ชนะเหมือนเดิมเลย
เอาสิ
เขาเรียกว่าอ่อย การการทด เฮ้ยลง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 ที่ไหนกันลงน้ำก็สิลง ลงได้แบบไหน
เอาไปเอาเอาไอ้เดียวเจ้าการลงไหนป่ะไม่ได้เอาไง แต่เราไปเห็นควายไปจอดกันนะนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาว่ะเฮ้ยโอ้ยมาเลยครับ
ถือ เออ มาที่เก่งมาเก่งลองอีก
โอ้แต่มันหลอดยากเลย
มันหลอด
มันหลอดคุณยาก
โอ้ยมันหลอดไปคุณยาก
เลยไม่ยากเดี๋ยว
อ้าว
เอาดิเอาดิ เอาไปดิตอนนี้คุณได้จำนะ
สามต่อหนึ่งตัวแท่งลูกได้ชนะกับชนะ
ไม่ผมบอกแล้วว่าลูกสุดท้าย
โอ้ลูกสุดท้าย
มันจะเป็นการรังแก
เอาลงอ๋อ
เป็นการรังแกค่าตัวเอง
นี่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 ยังไงผมรับตัวนี้แท่งไปอีกเลย
โอ้โหไม่ลง
เอาละครับลูกนี้
ลูกนี้นะครับแชมป์แน่นอนครับ
เฮ้ยมันติดทิ้งหรอกซ้ำทิ้งกับลงเลยแท่งไฟ
เอา
แท่งแท่ง
เอาแท่งคอยคอยยามันเป็นไรมันเนี่ย
เออ
พยายามไหลมันเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยจอดจอด
โอ้ยไม่ลง
โอ้
เอาตามเขาเขา
เสร็จเต้ตะกุนต่อนะครับ
ทางนี้เรียบนี่ยังไง เฮ้ยเฮ้ย
แย่แย่ดีวะ
แค่แค่เนี่ย ได้ได้อยู่เอาไปสู้พลัง ไป
เปิด
สิบหกแล้ว
สิบหกเหมือนเดิมเอา
สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่ง
เฮ้ยคอยคอยคอยปวด
หัวคอยก็เขาได้ขาวเลย
ขาวแท้ขาว ยังยังมันกินยากอยู่มันยาก
งัดปวดว่ะ
เอาไปไปเอา
งัดปวดว่ะ
เราเราเกมเลยเนาะ เราเกมเลยดีกว่าไม่อยากเล่นกับพวกเด็กน้อยแล้ว
เอากันดีกันดี
เอากันไหนเนี่ย
เอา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 
เอาแดง
ร้อยเรียบร้อย
เยี่ยมขาวเลยนะนี่ผมมีผมมีขาวไม่ต้องเปิดหัวไป
ไอ้ เจ้าทีมเจ้าเป็นกรรมการจะมาเชียร์เขาอย่าง โกงไหม
ก็ก็พวกมึงแทงกับมันไงสนุกอีกมึงจัง
บอลลง
ไงไงไง สนุกใจ
ไม่ลงครับ
เต็มที่
ไม่จอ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 
ชิงมาเลยชิงมาเลย
ขามาเลยขามาเลยขาตรงนี้มาเลยขา
ไปแล้วตบเลย
เยี่ยมมากคุณการไหนกัน
แปดแปดนี่แหละมันเป็นแปดแปด
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าจะ
เอาเอาเอา
คอยดูไอ้นมต้มมันจะมาไหมเอาละ
เฮ้ยเกือบเกือบใจ
เกือบเกือบเกือบ
เอาไปถึงเนาะเปิดลงเล่นลงดิ
ชมพู่ได้ลง
มาจ่อแล้ว
ไม่ลงครับไม่ลง จบยากมากเลยครับเกมนี้
สี่พันได้ดูมากกว่า ชิงแชมป์โลกอีก
เอาละ
เอาแล้ว
ยาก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 
ยากอยู่ครับยากอยู่ครับ
ชิงแชมป์โลกเมื่อกี้คนดูแค่สองพัน
การไหนกันเฮ้ยเขาเขาเขากลัวมันมา ระวังขาวระวังขาวเลยกลัวเขาผ่านขาวแถบอ่ะ ขาวแถบด้วย
โอ้โห
กันดีกันดี
อ่าเรียบร้อย
วันแรกเดียววันแรกเดียว
เอาก็เลยโดนเลย
บ่จบจักเทือเกม
กดดันกันดี
ไม่จบครับ
ไปแล้วไปไปไป
ได้ได้เยี่ยมลง ยาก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 ทำจัด
เอาจัดเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเขาไม่ต้องแทง
เสร็จเสร็จจบเกมจบเกม จบเกม
มินเนอร์มินเนอร์
เบาแทงเบาแทงเบาแทงเบา
มินเนอร์ เฮ้ย
เออเรียบร้อยครับ จบแล้วครับ จบเกมที่ปลายครับ ปลายชนะครับปลายชนะ
แทงไปตรงๆนี่
นี่
ว่าไงว่าไงว่าไงเสมอ
จบเกมแล้ว
จบเกมนะครับผม
เราเลิก
ขออนุญาตเลิกไลฟ์นะครับ จบเกมแล้ว bye bye รู้สึกยังไงบ้างครับที่แพ้
เสมอเสมอ
เอาบ่เสมอ